Yo, okay. 现在看微信中要警告你，怎么不知道？
สวัสดีครับ อยู่กับเราที่ทำในเกม Bubble Seeker Plus หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมอะไรวะ Tiny Server ใช่ไหมครับ ก็ ไม่ไม่หลุดนะไม่หลุด ก็ได้บอกไปนะครับว่า ผมจะเล่นเกมที่กวนที่สุดในเห็นแล้วอยากเล่น ก็คือเกมนี้นี่เองนะที่ผมคิดว่ากวนที่สุดนะครับ สองพันสิบสี่โอ้โหสร้างนานไปสมควรโอ้เที่ยงโอ้ห้าทุ่มมานี่หว่าไป มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เสียงเพลงที่คิดถึง มาเสียงลดตรงไหน ทำไมทำไมชีวิตผมเหลือสองเนี่ย เริ่มสิฟ้า ฮะ โอเคมาละเอ้ยเสียงอีกหน่อย โอเคกดอะไรกระโดดวะกด บี วะ ไม่ตกใจ ตกใจหมดเลยตะกี้อะไรไม่รู้กระพริบ มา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  พอดีนี่ ผมเครียดหน่อยนะเครียดหน่อยหัวร้อน อุ้ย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 หัวยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ด่านนี้เคยผ่านได้แล้วเราต้องผ่านได้สิ ผ่านได้แน่ๆ ผ่านได้แน่แน่แน่นอน ผ่านได้แน่นอนเล่นเกมนี้ ผ่านได้ด่านหนึ่งนี่คุณอาจจะสามารถ ทนทนโดยโดยที่คุณไม่เครียดนี่คุณอาจจะสามารถสามารถทนความเครียดได้เลยนะครับถ้าคุณ เล่นเกมนี้ผ่านได้ด่านหนึ่งอ่ะที่เราต้องต้องต้องเดินช้า เดินช้าเดินโคตรช้าเลย นะครับ ความจริงมันเดินไม่ช้าขนาดนี้นะแต่ผมอัดอัดอยู่ด้วยไงมันก็เลยช้านะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะเล่นอีกเกมหนึ่งด้วยนะเป็นเกม ไม่ทำให้ไข่ไม่ตกจากรถนะครับ เป็นเกมที่ถือว่าทำให้หัวร้อนได้พอสมควร คือปกติมันเร็วกว่านี้ไงแต่เร็วกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้คุณแบบ ไม่เครียดเท่าไหร่นะครับแต่มันโคตรช้าอย่างเงี้ย เออไม่ใช่กระโดดไปตายถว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 ยเลยนะผม ดาวหนึ่งผ่านได้ยังไงเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาชีวิตเหลือสองได้ยังไง การแต่ละด่านโหลดนานแท้ <coughs> รอครับรับรอเลย ขี่มาแล้ว อ๋อด่านนี้ก็เคยผ่านแล้วนะครับรู้สึกมันจะถึงด่านห้ามั้ง ตอนตอนตอนที่แล้วถึงด่านไหนวะไม่รู้ นะครับเกมนี้นี่ไม่ค่อยฮิตนะแต่ผมแนะนำให้มาเล่นก็ดีนะครับ มันทำให้คุณเครียดนะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนก็สนุกดีนะครับ ให้เพื่อนเล่นนะครับแล้วได้แล้วรู้ว่าเพื่อนจะได้เท่าไหร่ เออ มีช่วงหนึ่งผมเอาไปเล่นที่โรงเรียนนี่ก็เพื่อนก็เล่นพอสมควรนะครับ แล้วก็เลิกไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้เราต้องเดินลงปกตินะ โอเค ยังไม่เครียดนะครับช่วงนี้ เดินลงตามปกตินะครับ ลงลงตามปกตินะครับ อย่าอย่าลงข้ามนะ อย่าลงข้ามอัน เราเดินปกติอะครับ ไอ้นี่มันเปาะโคตรๆเลยครับ โดนไล่แทงทีเดียวตายเลย นอนแล้วเออนอนไปเถอะนะ นะมิกุนะ ชิบหายละ ปิดเน็ตแป๊บ ปิดเน็ตสิ ปิดเน็ตผมเพอกดปิดอัดไปนะ เออ จะปิดเน็ตไปปิดอัดเฉยช่างมัน ขี้ขี้เกียจตัดต่อเลยเนี่ยโอเค เราไปต่อดีกว่า เมื่อกี้อาจจะไปได้ไม่กี่นาทีเอง ไปกระโดดไป โดดไปเลยวืม โคตรช้า ใช้ชีวิตแบบ slow life เกมนี้ถ้าถ้าจะอัดต้องลดไบ bitrate ลงห้านะครับ ไม่งั้นอัดไม่ได้ โอเค stage สามแล้ว ก็เลยทำให้เกมนี้ lag นะครับ ถ้าลดถ้าลดลดเราต้องลดความละเอียดภาพด้วยนะ เป็นเกมที่ค่อนข้างอัดอัดยากพอสมควรนะครับ ผมนอนเล่นแล้วกันจะได้ไม่เครียด สบายสบายครับเกมนี้ โอเค อันนี้นี่ถ้ากระโดดไปตายนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดให้ดู เฮ้ย กระโดดไปแล้ว เย้ เนี่ย เนี่ย เอ ถ้าเราตายเรากด เอ เลยครับ เฮ้ยไม่จะตายแล้ว พอฟองฟองสบู่แตกเรากด เอ เลย นะครับ ก็ต้องเดิน ไปอย่างเงียบเงียบๆนะครับ เกมนี้นี่ เราอยากกระโดดลงจากบล็อก หนึ่งบล็อกเลยนะ เออ นี่ อันนี้ต้องกระโดดนะ โดดได้ โดดได้ อันนี้มันกวนกวนทีนพอสมควรนะ ด่านนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้ามีมันยังไม่ยังไม่มีหนามมายังไม่ยากนะครับ มีหนามปุ๊บนี่ยากเลยหนามอะรู้จักเปล่าหนาม เดี๋ยวคุณก็ได้รู้จักนะ ผมจะเล่นทักเล่นจนกว่าจะเครียดอะเออ เล่นจนกว่าจะเครียดไม่ก็สิบด่านครับสิบด่านก็เยอะไป เคลงไปเรื่อยๆลงแบบสบายๆกระโดดนี้กระโดดนี้กระโดดเท่าไหร่ก็ได้เออไม่ตายอยู่แล้ว แต่ลงนี่สิ บันไดแค่นี้มาริโอมาริมาริโอยังเดินผ่านสบายเลยครับ โอเคประตูเปิดแล้ว กุญแจนี่แบบเก็บไปแล้วประตูเปิดทันที ตรงนี้ระวังด้วยนะครับ มันด่านดักนะครับ ตรงเนี้ยมันดัก โอเค โอเค เครียดยังเก่งขาเลย โอเค เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย เฮ้ย เกือบเกือบ เอ้ยเอ้ย สุบระเฮโอเค อุ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้โห ข้ามมาได้ เฮ้ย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 ว้ายโอ้จี ตายครั้งแรกในชีวิต เฮ้ยเฮ้ย ปวดขาเลย เฮ้ย เราเดินลงไปเดินเดินลงไปเร็วๆหน่อยแล้วกัน คือ โอ้ยช้าเหลือเกินไอ้นี่ เร็วๆสิฟ้า ปลิวลอยลมไปได้เลยมั้งไง ล่องลอยไป โอเค โอ้ยฟองสบู่บ้า มีตาสีแดง ปึ๊บกระโดด Z A ทำอะไร อ๋อ A ไว้คืนชีพ Z Z pause ได้ อย่างนี้ ถ้าเกิดคุณจะโดนหนามกระโดดไปฟูบจะโดนหนามแล้วหยุดเนี่ย แล้วเราก็หา แล้วก็เราคิดวิธีการหลบจากหนามไม่ทันนะครับ อย่าเดินเร็วมากนะ ตอนลงอ่ะ มันยากตรงตอนขึ้นตอนลงเนี่ยแหละ ไอตอนลงสิตอนขึ้นไม่ยากเลย แล้วก็ตอนโดดข้าม นะครับ ขึ้นสิขึ้น ไปขึ้นแล้วกระโดดไป จะฟองสบู่บ้า ทำไมต้องต้องต้องไปเล่นตัวต้องเล่นเป็นมึง เอ้ย เอ้ยกระโดดไปเลย Bubble Seeker Plus Bubble Seeker Plus ตรงนี้ผ่านผ่านเถอะผ่านโอ้โหผ่านครับ โอ้ยลุ้นจนตัวเก่งเลย ต่อไปโอ้โหลบหนึ่งชีวิต stage สี่แล้วเอา stage stage ห้าดีกว่า โอ้โหหนามาแล้วนะครับ ความยาก บังเกิดเนี่ยเรากด Z ตรงเนี้ย เราก็หาทางเดินหนีไป เราก็โดดไปฟืบโดนแล้วดิชเอาเอสิ ไม่เป็นไรเรา <laughs> กระโดดกันใหม่ <laughs> กำลังกำลังลุ้นอยู่นะครับลุ้น อีกข้างบนนี่ก็กวนทีเหลือเกินในทาง ในทางไปประตูเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลย ถ้าเป็นมาริโอนี่กระโดดตรงนั้นผ่านถึงแล้วนะ คือไอ้นี่มันโหดเกิน ไอ้หนามมันก็ยากอึช อิชิกิ อิชิกิเอ้ย เอออิชิกิโอ้โหแม่งเอออิชิกิอิชิกิ อิชิกิอิชิกิโออิชิกิเหยียดเคอิชิกิโอ้โหแม่งอิชิกิ อิชิกิเอ้ยแม่งมีสีสีเหลืองๆด้วย ตรงปลายนะครับปลาย ปลายหนามมีคนแบบโดนแทงแล้วขี้ติดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิชิกิยาอิชิกิโอ้โหเกือบเกือบตายอิชิกิ ไอ้ฟองสบู่นี่ชื่ออิชิกิครับผมตั้งให้เอง อิชิกิอิชิกิไปเลยอิชิกิ อิชิกิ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  อิชิกิคือใครครับอิชิกิก็คือเป็นอ่า เป็นมันเป็นหน้าเป็นคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนพระเอกนะครับ มันแอบชอบคนคนหนึ่งมากแล้วคนที่ คนที่มันแอบชอบไปชอบพระเอกแล้วพระเอกมันเป็นแฟนกับอีกคนหนึ่งแล้วนะครับพระเอกมันแอบชอบอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ดวงซวยมากครับ เออ มันซวยพอๆไอ้น้ำไอ้ไอ้ฟองน้ำนี่เลยนะครับ ที่เกิดมามีชีวิต มีชีวิตที่ต้องเป็นฟองน้ำนะครับ ที่ไม่นานก็แตกครับโดนโดนคนบี้ อิชิกิไปเลย ไปเลยอิชิกิ โอเคชีวิตลบสาม เลอซีนายโอเค โหด่านนี้ยากนะเนี่ย ผมว่าผ่านไม่ได้ภายในรอบเดียวเป็นด่านนี้ผมไม่เคยผ่านเลย เคยเห็นเพื่อนผ่านอยู่นะ ก็เออต้องไปเอากุญแจนะครับ ไอ้ที่ยากคือสองสองหนามข้างล่างข้างหลังข้างล่างนะครับ เออ นี่เดินปกติ เฮ้ย เครียดครับ แป๊บหนึ่ง ขอ ขอนอนเล่นแป๊บ เอ้ย โอเคถนัดขึ้นเยอะ จึบ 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 จึบโอ้โหตายอีกแล้ว มันต้องกระโดดหรือเปล่า ต้องกระโดดจากบล็อกที่สามเลยหรือเปล่าครับมันเดินมันเดินลงไม่ได้อะมัน มันมันดูไม่มีทางเลยครับ มาลองใหม่กันดู อืมลองลองลอง โอเค ไหนกระโดดจากบล็อกนี้เลยเปล่าลองดูเอาเฮ้ยลองไม่ทัน ช่องรีไฟเบอร์เลย กระโดดไม่ทันนะครับตะกี้ ไอ้สัตว์ เนี่ยมันมันกระโดดขยับได้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ย แต่มันขยับได้น้อย เนี่ยกระโดดแล้วขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับมันจะลอยกลางอากาศได้ แต่ว่ามันขยับได้แค่สามสี่บล็อกนะครับ กระโดดไป ฟืบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย จิบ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  ก็ตายอยู่ดี เนี่ยสมมติว่าเราปึ๊บเฮ้ยจุบ แล้วก็กระโดดขยับไปนะครับมันต้อง มันยากอะไอ้กระโดดขยับเนี่ยกระโดดธรรมดาก็พอแล้ว ปกติกระโดดธรรมดาแล้วก็กดคลิกนี้มันก็ขยับอยู่แล้วนะครับ คือ <laughs> กระโดดขยับเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เอามาเอามามาเอาใหม่ เฮ้ย อ่า อ่า เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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 เออ เฮ้ย ก็ถูกแล้ว ก็ถูกแล้วกระโดดไปก็ถูกแล้วอ้าว กระโดดไปก็ถูกแล้วกระโดดไป เฮ้ยกระโดดไปด้านนี้สิกระโดดแล้วเอ้ยก็ถูกแล้วกระโดดไป ก็ถูกแล้วกระโดดไป ก็ถูกแล้วกระโดดไป ปุ่มปุ่มข้างล่างนี่มันทำอะไรได้วะครับ ไม่รู้นะอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ใช้แค่ปุ่มซ้ายขวากับ บี แค่นั้นเองอะความจริงนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงด่านที่เริ่มจะยากขึ้นนะครับ เข้ากดกดสิประตูเปิดแล้ว ปวดคันหัวเกาแป๊บ โอ้ยปวดหัวเลย ต้องขึ้นไปจากข้างบนนะครับ ลงล่างเลยไม่ไม่ปลอดภัยนะครับ โอเคนะ มันต้องลงไปข้างล่างนะครับแล้วกระโดดข้ามไอ้หนามนั่นที่ผม ผมก็ไม่รู้วิธีกระโดดครับถึงเพื่อนผมจะเคยผ่านแล้วเถอะ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยผม ลืมแล้วนะครับว่าเพื่อนผ่านยังไง ผมจำได้ว่ามันกระโดดแล้วผ่านนะครับ ก็ต้องกระโดดให้ผ่านนะฮะ เกมนี้มันเป็นไปตาม logic โอ้โห โดนขี้เล็บแม่งเริ่มใหม่เลยเหรอ เฮ้ยเครียดนะเนี่ยปวดหัวเลย ตั้งใจแป๊บนะครับจริงจังเกมมิ่ง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนแหละจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้ง ทั้งเก้ สนีนาย ร้องเพลงเพลงนี้ มากสาระอาย ให้แดนหัวใจ อ้าวอ้าว รอจะรอจะรอจากรอ โอกาส ที่เธอตกลงมา รอจะรอจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ ผมไม่เห็นผมไม่เคยเห็นด่านต่อจากด่านนี้เลยนะ ถึงเพื่อนผมจะเคยผ่านแล้วก็เหอะนะ แต่หลังจากที่มันผ่านผมก็ไม่เล่นเกมนี้กันเลย แล้วก็จำไม่ได้เลยว่ามันมันผ่านแล้วเป็นยังไงต่อ จำได้ว่ามันเคยมันเคยกระโดดผ่านนะครับแต่มันไม่เคยผ่านด่าน เออ มือเหนียว เคเกมเพลงเพลงเท่ดี เรามาถึงบล็อกนี้น่าจะไม่โดนนะ เฮ้ยนั่นไงผ่านได้แล้วผ่านไปตามเพื่อนแล้ว อ้าวเฮ้ย ฟ้า เอาใหม่เอาใหม่ มีกำลังใจขึ้นเยอะ ถ้ากระโดดผ่านไม่ได้แล้วจะให้ผ่านยังไงไว้ด่านเนี่ยด่านข้างบนน่ะ เพราะมันมีหนามใช่ไหม อืม ไม่ทราบนะครับ เคลียร์ประตูเปิดแล้ว กระโดดไป กระโดดไป เล่นเล่นอย่างจริงจังแบบ เฮ้ยเฮ้ย จบ อีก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 สองตาผมเลิกแล้วตาเนี้ยก็ตาอีกตาหนึ่งผมเลิกแล้วถ้าเกิดมันไม่ผ่าน จริงจังแป๊บนะยังไม่พูดไม่พูดตานี้ไม่พูด โอเคได้แล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยผ่านได้จริงด้วย อย่างนี้ต้องเดินไปเรื่อยเดินไปตรงๆใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้ โหลบสิบห้า เฮ้ย stage หกก็ล่ะ เดี๋ยวตายครั้งนึงเลิกนะครับตามที่บอกในคลิป ในตะเกีย โอ้โห เชียดโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหนะครับผมนี่โอ้โหอะ ถึงกับโอ้โหนะครับ ในหนาม ถึงหนามมันจะไม่ใช่ตัวตัดสินก็เถอะโอ้ยไม่เล่นมันแล้วโตเว้ย โอเคก็เกมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับตอนนี้ผมเหมือน ก็นะครับก็ถือเป็นสิ่งที่ดี นะครับเกมนี้ก็แบบ ก็ดีนะครับคือแบบมันก็ ก็แบบช่วยคลายเครียดทุยดีช่วยทำให้เครียดมากขึ้นดีนะครับ ใครที่แบบหัวเย็นๆและอยากมาเครียดก็มาเล่นเกมนี้ให้ได้แต่เอาจริงมันคลายเครียดได้นะครับก็คือแบบ สมมติคุณเครียดแบบการบ้านเยอะโคตรแล้วมานั่งเล่นเกมเนี้ยครับ คุณจะคลายเครียดได้นะครับเพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยคือแบบยังไงวะ สมมุติว่าคุณแบบ เล่นเยอะๆใช่ไหมคุณจะลืมเรื่องเครียดแล้วจะมาเครียดเรื่องนี้แทน <laughs> ไม่ใช่คือแบบคุณจะมาตั้งใจกับเรื่องนี้ใช่ไหมคุณจะจริงจังมากขึ้นนะเพื่อที่อยากจะผ่าน พอคุณยิ่งอยากจะผ่านใช่ไหมคุณก็จะแบบลืมเรื่องการบ้านไปเลยครับเฮ้ยจริงด้วยเรามาเล่นเล่นเพราะว่าอยากแค่เวลาเรื่องการบ้านนี่หว่า อืม ถือว่าแก้เครียดได้นะครับเกมพวกที่ที่แบบที่ทำให้เราเครียดเนี่ยนะครับ เป็นเกมที่แบบมันกวนตีนเราอ่ะเออก็แก้เครียดได้นะครับ เออนะครับมันไม่ถึงหัวร้อนเราก็ดีนะครับ แต่พวกเกม puzzle ยากๆเนี่ย อันนั้นไม่ช่วยแก้เครียดนะครับช่วยทำให้เครียดยิ่งขึ้นนะแต่เกมนี้นี่ ก็สามารถดำรง concept ที่เป็นเกมที่สามารถบรรเทาความสุขของผู้คน ผู้คนได้นะครับก็ ก็ให้ห้าดาวนะครับ ให้ ให้ อ่า ให้ กี่กี่อันดี ให้ประมาณอ่าให้ ให้แปดเต็มสิบแล้วกันครับ เพราะว่าผมว่านะ มัน คืออย่างหลังจากที่ผมได้ให้คะแนนไปแล้วนะผมได้มาคิดดูอีกทีนะก็คือ Another Another Episode น่ะ มันจะเป็นแบบเป็น ตอนที่แบบมันจะ คือผมจะปรับคะแนนใหม่นะครับ ทุกทุกเกมนะครับ ที่ผมเล่นในเห็นแล้วอยากเล่นนะครับ ไม่ใช่ทุกเกมหรอกบางเกมนะครับ ก็ ผมจะปรับคะแนนใหม่ครับ จะปรับคะแนนใหม่นี่เองก็ ก็อันนี้ผมให้แปดเต็มสิบนะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ อ่า ปรับคะแนนใหม่ให้นะครับ ว่าเพราะว่ามันดำรงคอนเซปต์ตามที่ผมคิดนะครับ อืมก็ ก่อนครับ ก็นะครับโมตายโอเคก็ เกมต่อไปที่ผมจะเล่นในเห็นจากเห็นแล้วอยากเล่นก็คือเกม เกมที่มัน มัน มัน มันจุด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  จุดจุดจุดโอเคก็จบนะครับ part นี้ไปแล้ว bye เจ อี.